เราไปดูการส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนในการรู้รักสามัคคีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันค่ะ โดยกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์สี่ ได้มีการลงพื้นที่ให้ความรู้นักเรียนในเรื่องของธงไตรรงค์นะคะ เนื่องในวันธงชาติไทยค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสอง ตำบลบ้านต้นไพร อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีค่ะ ร้อยโท ยุทธจักรศรีตบุตร ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองสองศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ได้นำชุดปฏิบัติการพลเรือน ลงพื้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสอง พบปะพัฒนาสัมพันธ์บุคลากรทางการศึกษาและน้องๆนักเรียน ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ถึงความสำคัญและประวัติความเป็นมาของธงชาติไทย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ให้ชาวไทยได้มีผืนแผ่นดินที่เป็นเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้พร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ หก นะคะ ที่ทรงพระราชทานธงชาติไทย พร้อมกันนี้ได้มีการจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีร่วมกับน้องๆ และแจกกล่องสุ่มให้กับเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมกันตอบปัญหาชิงเงินรางวัลนะคะ ชิงของรางวัล เป็นการส่งเสริมให้เด็กๆกล้าคิดกล้าแสดงออก เสริมสร้างในเรื่องของการสานสัมพันธ์อันดีต่อกัน เราจะเห็นภาพการลงพื้นที่ชุดสัมพันธ์แบบนี้นะคะ เป็นการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพี่ๆทหาร และก็เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตระหนักกันถึงว่าการอยู่ร่วมกันภายใต้ในสังคมพหุวัฒนธรรมมันสร้างพื้นที่แห่งความสันติสุขค่ะ